ใครที่ชื่นชอบเล่นเกมผีแล้วก็มาหาเกมที่เล่นกับเพื่อนได้ด้วยแล้วก็เป็นเกมฟรีด้วยเนี่ยก็คือคลิปนี้มีให้ท่านผู้ชมได้โหลดได้เล่นกันมากถึง สิบ เกม คลิปนี้จะเป็นเกมผีบน พี ซี อีกแล้วสำหรับใครที่ชื่นชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์เพื่อจะได้แบ่งปันเกมให้กับเพื่อนๆหรือว่าใครที่อยากจะสนับสนุนผมเนี่ยสามารถกดสนับสนุนที่การกดสมาชิกการกด Super Thanks หรือว่าจะเป็นการดูคลิปนี้ให้จบก็ถือว่าเป็นแอนสนับสนุนผมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วกันนะครับไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าจะมีเกมไหนน่าโหลดหรือว่าเกมไหนน่าเล่นกันบ้างไปดูกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย
Under pressure, yeah, it's so overwhelming, but I will wait forever so you can come and get it. I don't understand.
เกมแรกกันนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า SCP Nemesi นั่นเองนะครับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่จะอิงจากนิยายตัวของ SCP เลยนะครับแล้วก็ตัวเกมจะนำเหล่าปีศาจในนิยายนั้นมาใส่ในตัวเกมนี้เยอะอยู่นะครับแล้วก็ตัวเกมนี้เป็นตัวของเวอร์ชัน beta อยู่ที่จะแบ่งฝั่งกันเป็นหนึ่ง versus สี่หรือว่าหนึ่ง versus หนึ่งเกมนี้มีให้เราเลือกเล่นนะครับจะแบ่งฝั่งเลยนะครับใครจะเล่นเป็นผีหรือว่าใครจะเล่นเป็นคนก็แล้วแต่เราภาพกราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับภาพในการเล่นเกมนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะได้อยู่ฝั่งไหนนะครับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันได้ภาพกราฟิกก็ถือว่าสวยใช้ได้เลยแล้วก็ก็รีบไปเล่นกันแล้วกันนะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Untitled Ghost Game นะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนว Pixel Art นะครับที่เรานี่จะสามารถเลือกด่านได้ว่าเราเนี่ยจะไปอยู่ในด่านไหนเพราะด่านก็จะมีอยู่สามด่านให้เราไปเลือกเล่นกันนะครับในการหาผีหรือว่าค้นหาผีนั่นเองนะครับตัวเกมเนี่ยสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะครับสามารถสร้างห้องเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนำเพื่อนมาเล่นได้ตามที่เราต้องการเลยภาพกราฟิกเนี่ยมันจะเป็นแนว Pixel Art ภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองมุมสูงนะครับแล้วก็เรานี่สามารถเลือกไอเทมได้ตามที่เราต้องการเลยว่าเราเนี่ยจะเอาตัวไหนไปไอเทมต่างๆก็จะมีเยอะแยะมากมายให้เราไปเลือกเล่นกันนะครับใครต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถมาลองเล่นเกมนี้กันดูได้นั่นเองนะเกมฝีมือคนไทยที่เป็นแนวผีแล้วก็สามารถเล่นกับเพื่อนได้นะสำหรับเกมนี้มีชื่อว่า Home Sweet Home Online นะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเกมผีไทยที่เปิดให้บริการนานแล้วแหละแต่ว่าตัวเกมเนี่ยก็เปิดให้เล่นแบบฟรีๆแล้วในตอนนี้ว่าท่านผู้ชมเนี่ยสามารถโหลดไปเล่นได้เลยแล้วก็ตัวละครภายในตัวเกมเนี่ยจะอิงกับผีไทยทั้งหมดแล้วก็จะมีตัวของตัวละครในยูทูบเบอร์ชื่อดังอย่างพี่เอกฮาร์โลเกอร์ที่ไปแจมด้วยเป็นผีในตอนนี้ก็นำเอาเหล่ายูทูบเบอร์หลายๆคนนำมาเป็นตัวละครในเกมนี้ค่อนข้างจะเยอะมากๆแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะให้เราเนี่ยเล่นเป็นสี่ versus หนึ่งก็ได้เหมือนกันหรือว่าจะเป็นโหมดที่เป็น โหมด random การสุ่มผีก็มีเหมือนกันนะครับก็เป็นอีกเกมนึงที่ทำออกมาได้ดีแล้วก็เล่นเพลินๆเล่นสนุกๆได้เลยทีเดียวกราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้สวยงามมากๆเลยนะครับระบบ gameplay อาจจะแตกต่างจากตัวของ Dead by Daylight หน่อยๆเพราะตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นเน้นแบบสวดมนต์นะไม่ใช่การปั่นไฟแล้วเน้นสวดมนต์แล้วก็หาประตูออกจากที่นั่นให้ได้เลยนะครับก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะเพราะว่าเกมนี้เปิดให้เล่นฟรี กันแล้วนะ เกมแนว horror แล้วก็เป็นเกมแนวทำลายมิตรภาพเล่นกับเพื่อนขำๆมาฮากันบ้างอย่างเกมที่มีชื่อว่า Wolvesville นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้เนี่ยครับจะให้เราเนี่ยหาฆาตกรที่เป็นหมาป่าที่จะมาทำลายหมู่บ้าน ตัวเกมเป็นเกมที่เรียบง่ายมากๆนะครับที่เราเนี่ยจะต้องคุยกับผู้เล่น สิบหก คนนั่นเองนะครับซึ่งใน สิบหก คนนี้นะครับก็จะแบ่งฝั่งนะเป็นชาวบ้านกับตัวของฝั่งหมาป่านะครับใครที่หาหมาป่าหรือว่าโหวตหมาป่าออกได้เร็วที่สุดก็ถือว่าเป็นอันชนะไปนะครับหรือว่าหาหมาป่าไม่เจอหมาป่าฆ่าชาวบ้านจนหมดก็ทางฝั่งหมาป่าก็เป็นอันชนะไป แล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีอาชีพที่แตกต่างกันไปด้วย ซึ่งชาวบ้านเนี่ยก็จะมีอาชีพที่เยอะเหมือนกันนะมีหมอมีผู้หยั่งรู้มีมือปืนมีบริการให้เราได้เลือกเล่นกันนะครับแล้วก็ตัวของหมาป่าเองก็จะมีอาชีพด้วยนะครับแต่ละตัวที่พูดมานะมันก็จะมี skill ที่แตกต่างกันไปหรือว่าทักษะที่แตกต่างกันไปด้วยนะครับขึ้นอยู่กับว่าผู้เล่นจะได้สุ่มเป็นอาชีพไหนนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยค่อนข้างจะเล่นเรียบง่าย แล้วก็ไม่กินสเปคด้วยนั่นเองนะครับใครที่ต้องการที่จะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นั่นเองนะเกมแนวเล่นกับเพื่อนที่เป็นเกมแนวผีที่เป็นแนวซอมบี้กันบ้างสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Counter-Strike Nexon Studio นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวยิงซอมบี้ล้วนๆเลยก็คือซอมบี้จะปล่อยมาให้เราได้ฆ่ากัน แต่ว่าหลักๆซอมบี้ที่เรายิงเนี่ยมันจะเป็นตัวของตัวละครคนที่เราเล่นด้วยกันนะเพราะว่าบางทีมันจะสุ่มให้เราเกิดเป็นซอมบี้แล้วก็ไปกัดเพื่อนเพื่อนก็เป็นซอมบี้เหมือนกันแล้วก็มาไล่ฆ่าผู้เล่นด้วยกันนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยก็จะมีตัวของ skin ปืนต่างให้เราได้ไปเลือกเล่นกันค่อนข้างเยอะแต่ละ skin ก็จะมีความโกงที่แตกต่างไปด้วย แล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะเป็นภาพมอง เอฟ พี เอส แล้วก็ธีมมันจะอยู่ใน Counter Strike เกือบทั้งหมดเลย ก็สำหรับใครที่ต้องจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถลองเล่นเกมนี้กันได้ แล้วก็เป็นเกมที่เล่นฟรีด้วยนะครับเนาะเกมทางฝั่งจีนกันบ้างนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Soul Dossier นะครับตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นเกมแนวสยองขวัญที่จะอารมณ์คล้ายตัวของ Dead by Daylight เลยนะครับจะเป็นเกมที่จะนำเหล่าผีจีน แล้วก็ตัวละครจีนมาเล่นในเกมนี้นะครับตัวเกมเนี่ยจะแบ่งฝั่งเป็นห้า versus หนึ่งนะครับซึ่งตัวเกมค่อนข้างจะมีความยากภายในตัวอยู่แล้วเพราะว่า map มันค่อนข้างใหญ่มาก แล้วก็ map มันจะอยู่ในพวกพื้นที่ที่หมู่บ้านจีนซะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะให้เราเนี่ยทำลายเสาวิญญาณให้ได้นะครับถึงจะเป็นอันชนะไปสำหรับฝั่งผู้เล่นในส่วนผู้รอดชีวิตนะครับส่วนฆาตกรหรือว่าผีเนี่ยก็ต้องกำจัดผู้เล่นให้หมดไปนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยค่อนข้างจะมีอะไรต่างๆให้เราเลือกเล่นกันค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่ามี item ที่เราจะต้องเก็บ item ต่างก็มีความสามารถที่แตกต่างกันไปด้วย ตัวเกมเนี่ยจะสามารถแปลงเป็นผีได้ด้วยนะครับแปลงเป็นคนได้ด้วยเหมือนกันนะครับขึ้นอยู่ว่าเราเนี่ยจะเล่นยังไงเหมือนกันนะครับภาพมองก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่สามสำหรับใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนวยิงผีดิบหรือว่าแนวยิงซอมบี้อยู่เนี่ยก็คือห้ามพลาดเกมนี้เลยนะครับสำหรับเกมนี้มีชื่อว่า SAS Zombie Assault โฟร์ นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะลงไปอยู่ในเมืองที่เต็มไปด้วยซอมบี้ แล้วเรานี่จะต้องผ่านด่านนั้นๆไปให้ได้ตัวเกมยังสามารถเล่นกับผู้เล่นได้ด้วยมากถึงสี่คนเลยนะครับก็ถือว่าเยอะเหมือนกันแล้วก็ตัวเกมจะเป็นภาพมองมุมสูงแล้วก็มีอาวุธต่างๆให้เราได้เลือกเล่นกันค่อนข้างที่เยอะแล้วก็แต่ละอาวุธเราก็สามารถอัปเกรดให้มันแข็งแกร่งเพิ่มตามได้ด้วยนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างจะมีความมันอยู่ในตัวแล้วก็มีความสะใจมากๆเลยนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นั่นเองนะเป็นเกมที่ทำออกมาแปลกจากเกมแนวสยองขวัญทั่วไปที่ชื่อว่า Stranger Z เกม Stranger Z เนี่ยจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะแบ่งฝั่งเหมือนกันนะครับแต่ว่าเราเนี่ยจะต้องปกป้องบ้านของเราให้ได้นะครับอาจจะเป็นพื้นที่แคบหน่อยๆนะท่านผู้ชมคือมันจะแบ่งฝั่งมันจะมีคนที่เป็นคนแปลกหน้ากับคนที่เป็นคนธรรมดาซึ่งถ้าเป็นฝั่งคนธรรมดาที่เราเล่นกันเนี่ยเราเนี่ยจะต้องปกป้องบ้านแล้วก็เอาชีวิตรอดให้ได้เป็นอันชนะไปคนที่เป็นคนแปลกหน้าเนี่ยจะต้องล่าคนที่อยู่ในบ้านหลังนั้นให้ตายจนหมดก็ถือว่าเป็นอันชนะไปเช่นเดียวกันซึ่งเกมเนี่ยมันก็จะมีความยากที่แตกต่างกันไปแล้วก็มีความสนุกที่แตกต่างกันไปด้วยนะเพราะว่าพื้นที่ในการเล่นเนี่ยมันไม่ได้เยอะเหมือนตัวของ Dead by Daylight เกมนี้จะบรรจุคนไม่เยอะเนาะก็จะมีทั้งเป็นแบบ สาม วี หนึ่ง หรือว่า หนึ่ง วี หนึ่ง ก็มีเหมือนกันนะครับภาพกราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะครับเกมที่มีชื่อว่า Monster Hide นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะต้องยิงผีดิบให้หมดภายในด่านนะยิ่งเราทำได้เร็วมากเท่าไหร่นะครับเราก็สามารถจบเกมแล้วก็นำเอาตังค์เนี่ยไปซื้อปืนของเราได้เยอะเพิ่มมากขึ้นตัวเกมก็จะมีโหมด พี วี พี เล่นกับผู้เล่นได้ด้วยนะครับยิงกันกับผู้เล่นภาพกราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ดีแล้วก็ภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่หนึ่งนั่นเองนะครับตัวเกมก็จะมีอาวุธปืนต่างๆเราได้ไปเลือกเล่นกันแล้วก็ skin ปืนต่างๆเราเนี่ยยังสามารถเลือกใส่ในตามที่เราต้องการได้เลยนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Deceit นั่นเองนะครับภาคแรกนะภาคสองเปิดแล้วแต่ว่าเป็นเกมเสียตังค์แต่ว่าอันนี้แนะนำเกมฟรีนะครับก็เลยแนะนำภาคนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนวตอแหลหรือว่าเกมแนวเอาชีวิตรอดจากเพื่อนที่เป็นฆาตกรด้วยกันเพราะว่าตัวเกมมันจะแบ่งฝั่งแต่ว่าตัวเกมก็จะให้เล่นด้วยกันอยู่ซึ่งการเป็นฆาตกรมันจะเนียนไปกับผู้เล่นเลยนะครับเราต้องสังเกตเอาเองนะครับคนที่เป็นฆาตกรที่จะแปลงร่างเป็นปีศาจได้นั้นก็จะมี การดื่มเลือดนะครับเพื่อเก็บชาร์จนะครับแล้วก็คนที่เป็นผู้รอดชีวิตเนี่ยยังสามารถโหวตฆาตกรออกได้เหมือนกันนะครับยิ่งเราโหวตถูกเราก็ถือว่าดีถ้าไม่ถูกก็แล้วไปนะครับแต่ว่าหลักๆตัวเกมก็คือเราเนี่ยจะเอาชีวิตรอดออกจากที่นั่นให้ได้ตัวเกมก็จะมีตัวของการไปหาของต่างๆอาวุธปืนต่างๆหรือว่าเป็นการเปิดประตูต่างๆด้วยเหมือนกันแล้วก็แมปภายในตัวเกมนี้เนี่ยไม่ได้มีความสว่างนะเพราะว่าตัวเกมมันจะอารมณ์แบบธีมมืดมากๆบางทีถ้าไฟดับนะครับอาจจะทำให้ฆาตกรเนี่ยสามารถแปลงร่างแล้วก็ฆ่าผู้รอดชีวิตได้ง่ายเพิ่มมากขึ้นนะครับตัวเกมก็จะคล้ายๆแบบนี้ตัวเกมก็จะมีระบบการสื่อสารด้วยใครที่ว่าจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นกันได้เป็นเกมที่เล่นสนุกๆเล่นเพลินๆแล้วก็จะมีความระแวงอยู่ในตัวอยู่แล้วนะก็เป็นไงบ้างสำหรับสิบเกมแนวสยองขวัญที่สามารถเล่นกับเพื่อนเป็นเกมฟรีนะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะก็สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม